เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ทีเด็ดทีเด็ดของเราเอาเลยนะโจ้
อะไรครับ
เอาเลยกินเลยกินเลย
เอาเลย
มาแล้วเราต้องเราต้องลอง แลบแลบลิ้นยาวๆแล้วค่อยๆดูดจ้วบเข้าไป ยาวพอยัง
อร่อยนะ
ไตไตกะล่ามกคักได้เลย
อืมของมันต้องลองนะครับ อือเห็นไหม ลอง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 
อะไรของฟัง
อืม
อร่อยเลยอะ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
เนื้อปลาดีเลยอะ
เอานาทีทองครับ อืม แลบลิ้นยาวๆแลบลิ้นยาวๆแลบแลบลิ้นยาวๆแลบลิ้นยาว
เฮ้ยตายแล้วนะ
เข้มนั่นน่ะนะ
แล้วเมาด้วยไม่รู้เรื่องอะ
ๆแลบลิ้นยาวๆแลบลิ้นยาวๆลากค่อยๆดูดดูดดูดนิ้วดูดนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะไป น้ำตาแตกเลย
จวบ
โอ
จวบ
้ จะกินหลายหน่อยไหม
ตายตายเอาเอาเอา
โอ
ขึ้นส้มอง
ย
ตื่นยัง
น้ำตาแตกเลย
หาแหงยัง
เป็นยังไงร้องไห้ทำไม ได้อยู่
มาใจคิดไม่ผิด เออ
มาแต่
ไม่ผิดหวัง
โอ้ย โอ้ยน้ำตาแตก โอ้ยแล้วจะเอาใหญ่เลยวะ
ตาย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 
อืมอืม
จะคีบอ่ะจะคีบจะคีบอ่ะ
อื มสุดยอดแล้วบรรยากาศนี่อืม
จะคีบ
ผมจิ้มเลยผมก็
อร่อยนะ
อร่อย มันขึ้นจมูกขนาดนั้นเหรอ
สด
โอ้ย
โอ้ยดูดิ้
โอ ยตายตาย
ดูดูเขาป้ายดิ
จิ้มเยอะดิ
โอ้ยรอยแหว่งไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจิ้มใครจิ้มไปวาซาบิอ่ะ
เดี๋ยว อย่าไปอย่าไปจิ้มเอาหัวไปจิ้ม ยำหัวเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าตาตาปลาหมึกอ่ะเอาโจมีปลาหมึกอยู่ครับ
อือ โอ้โห
ตาปลาหมึกอร่อยมากนะ
โอ้กินน้ำเด้อ
ไหน
เอาดิไปหั่นดิ
ดูหน้าตาหน่อยดิเป็นยังไง หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
อะไรหอย
น้ำตาแตก เลยพ่อ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอากล้องมาก็ได้เดี๋ยวผมใส่
อืม
มันจะมีอย่างคือแห้งใช่ปะ
อืม
โอ้มาปลายหลายเนาะ
อืมโอ้ก็ลอยแหว่งไปตั้งครึ่งนึง
อันนี้ของเพิ่นครับ
มันจะกินแบบเนี้ยเนาะมันจะ
ไก่ด้วยนี่
เนาะ
นี่ไก่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันขาดนึง
มันขาดอ่ะเอา
ตะไคร้ กินตะไคร้อร่อยไหมบ่ขาดกินผักน้ำ
เหมือนในสามสิบขีดพันตับนะ
เออ ลองกันนะ
เออเอาเอานี้พันไปเอาเนื้อเอาเนื้อพันไป
พอ
เอาเอาเนื้อพันไปก่อนพันเหมือนเหมือนสิบสามสิบขีดพันตับนะเออพันไป เอาแล้วครับ
ขาดมันขาดผักน้ำดี
อ่า อ้าว
ไป
เอาเอาจุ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 อ่าพันพัน
หยิบแก้วข้างบนให้หน่อย
พันตับเอาจุจุจุ อืมหันหน้ามา
โอ้โห
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
จริงๆนะ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอร่อย
บอกเอฟซี ด้วยแบบ เอฟ ซี ทางบ้านเราด้วย
ไม่ต้องจิ้มอร่อยสุดนะ
สุดยอดสุดยอด
อ่าลากแลบลิ้นยาวๆแลบยาวๆลิ้นยาวๆ
โอ้ โอ้ย
สู้กล้องดิสู้กล้องดิมันเหมือนสามสิบกี่พันตับไหม
โจบอกว่า ไม่ต้องจิ้มอะไรอะไร